สวัสดีค่ะ พบกับช่องสาระดีโดยพี่ทิพย์กับชื่อจริงลูกชาย 1 และ 2 พยางค์พร้อมความหมายดีๆค่ะ โปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตาม รายชื่อใหม่ๆกันนะคะ เชิญชมค่ะ ประวัติไวยพบ เตชิน เตชิต ดุลณดลณฐพันเดช สอนสรุต ลาพิน เลิศ ธนันธนัท สพลสวิทย์ อาจอาทิตย์ อิน มิ่ง มิตรมุนิน วโรธวิทย์ วัยเวท วสินทัพ ทีบทัก บุรินทร์นำเกียรติ นเรศนิทิศ นริศนเดช รุตกฤต จรพุทธ วีธิระ ถวันชนิน เชษชลิต ชวิน ชวิต ชาญระพี ระดิษพเดช ระเนตรเจต ปวร ปวี ปุริม ปุณ ปราดปี ปฐมธนาถธนินทวัฒน์ ธีรัตสมิทธ สิทธาเสก สิทธิศักดิ์ สรันสดิษ เศรษโยธิน ยิ่งคุณยุทธ เยี่ยมพุทธ เมทัศเมธี เมธาคณิน คงเดชเตชัต ตินเตวิท เจเรเจนวิทย์ จินเกริก เกียรติเก่งกาจ ไกรวันขจร เขมขวัญ หริต กวิน ค่ะ พบกับช่องสารดีโดยพี่ทิพย์กับรายชื่อใหม่ๆกันอีกนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ